สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลอตเตอรี่พารวยนะคะ คำเตือน ข้อมูลที่เฮากำลังแสดงอยู่นี้เป็นเพียงการแนะแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การถูกหวยนะคะ หรือว่าการรวยด้วยหวย กะเป็นเพียงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ที่มาของตัวเลขเหล่านี้มาจากหลายหม่องหลายสถานที่นะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ อย่าลืม แหล่งที่มาทุกๆอย่างเหล่านี้ล้วนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวของ เอฟ ซี เองนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อการแนะแนวให้เท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาสิมาเริ่มต้นกันตรง โชว์ผังเลขสด ชุดล็อกมหากาฬอาจารย์ต้นคลองขวางตรงนี้นะคะ ยายสิบอกแค่จุดเด่นๆนะคะ จุดเด่นๆ แต่สำหรับสองโตโตดบนล่าง กะเบิ่งตามไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลักเด่นๆนะคะ ของอาจารย์ต้นคลองขวางเพิ่นสิให้เฮามาคือหลักสาม หลักเก้า หลักเจ็ด นะคะ ที่นี่ อันนี้คือสองตัวโตดนะคะ สามศูนย์ สามสี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ สามหนึ่ง สามหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก นะคะ ของเพิ่นสีมาเป็นลักษณะจังนี้ คือหลักสาม หลักเก้า หลักเจ็ด เนาะ นะคะ เด่นๆก็คือสามสี่ รองลงมาก็คือเก้าสี่ อันนี้เป็นบนนะคะ สำหรับเลขล่างเพิ่นเน้นสามสี่สี่สามตัวเดียวนะคะถัดกันมานี่ก็คือภูผาทอง ภูผาทอง สี่หลักเด่นบน คือหลักสาม หลักสี่ หลักหก หลักเจ็ดนะคะ แต่สวยสุดก็สิมีสามกับหกนะคะ สวยสุดคือสามกับหก ถัดกันมานี่คือสี่หลักเด่น เด่นเด่นนะคะ สี่หลักเด่นข้างล่างเนาะ เด่นล่างก็สิมีหลักหนึ่ง หลักสี่ หลักหก หลักเก้า หกกับเก้านี่เด่นล่างนะคะ ถัดกันมานี่คือรวมญาติ รวมญาติเด่นบนก็คือหลักสามหลักห้าหลักเก้า เด่นล่างก็คือศูนย์ สอง เจ็ด อันนี้เป็นสองตัวโต๊ดบน ตรงนี้คือสองตัวโต๊ดล่างนะคะ ส่วนอาจารย์เอกราชให้มาก็คือเด่นห้า นะคะ เด่นห้า ของณนครศรีคือเด่นสาม นะคะ เด่นสาม แล้วเฮามาเบิงอีกจุดหนึ่งของเฮา อาจารย์หมอพรเทพงวดที่แล้วนี่หลุดนะคะ แต่แต่ย่าเฮ็ดมากกับพึ่งหลุดเนาะ อาจารย์หมอพรเทพ งวดวันที่หนึ่งตุลาเพิ่นให้มาสามหลักเด่นๆก็คือหลักสี่หลักหกหลักเก้า ให้วิ่งหกตัวเดียว นะคะ เด่นหกบ่ฮู้ว่าหกบนหกล่างล่ะเนาะเพราะว่าของเฮานี่มันต้องเฮ็ดเป็นเลขเสมอแม่นบ่เฮาต้องเฮ็ดเป็นบนเป็นล่างนะคะโตไปโตกลับให้เรียบร้อย อันนี้คือชุดสองตัวโตอ่าสองตัวบนล่างเลยนะคะเพิ่นสิเน้นบนก็สร้างเพิ่นเฮาก็เฮ็ดเป็นบนล่าง นะคะตรงนี้ ยายสิเว้าแค่จุดสำคัญนะคะจุดสำคัญ แต่ว่า เอฟ ซี สิเบิ่งเกินไปนั่นก็ เอาแบบเต็มที่ไปเลยนะคะ เอาแบบเต็มที่ไปเลย แล้วก็ หามาเบิ่งกันอีกอันนึงก็คือ ตรงนี้นะคะมหาแดง มหาแดงหลักสามหลักห้าหลักแปดหลักเก้า สี่หลักเด่นๆนะคะ แต่ว่าเด่นสุดก็คือหลักสามหลักเก้า ทิวใบไม้หลักสี่หลักหกหลักเก้าสามหลักเด่นๆนะคะ ถัดกันมานี่แจ๋ว นะคะ แจ๋วก็จะมีหลักสามหลักสี่หลักหก แล้วก็หลักหนึ่งหลักเก้านะคะหกสองอันนี้ซ้ำตัดทิ้งอันหนึ่ง ชินคองหลอดหลักสี่หลักห้าหลักหก นะคะ แล้วถัดกันมานี่อีกอันหนึ่งก็คือ <coughs> ยอดตำราหวยงวดที่แล้วตรงนี้ก็หลุดนะคะ อ่างวดนี้ให้มากคือหลักสามกับหลักหก นะคะหลักสามกับหลักหก แล้วถัดกันมาอีกหนึ่งจุด นะคะหนึ่งจุดก็คือ สรุปจากสูตรเก่งหวยตรงนี้นะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะคะแรงสุดคือสี่ เด่นปานกลางคือหก เด่นรองคือเก้า อันนี้คือชุดสองตัวโต๊ดนะคะ ปกติตรงนี้จะเข้าตลอด นะคะปกติจะเข้าตรงนี้ตลอด อันนี้คือสองตัวล่างนะคะหลักศูนย์หลักสาม สองสามงวดมาเมื่อกี้จะเข้าตรงนี้ แต่งวดเมื่อกี้นี่ก็หลุดนะคะสำหรับสรุปจากสูตรเก่งหวยงวดที่แล้วก็หลุดหลุดทั้งหลักหลุดทั้งการจับคู่นะคะ ถัดกันมานี่คือแรมจันทร์ แรมจันทร์ก็คือหลักสามหลักเก้าหลักหนึ่งหลักศูนย์ สี่หลักเด่นเด่นนะคะ สี่หลักเด่นเด่น จุดสำคัญสำคัญนะคะที่บ่อยากให้พลาด หนึ่งคือตรงแรมจันทร์ หลักเด่นเด่นตรงนี้นะคะ ถัดกันมานี่คือสรุปจากสูตรเก่งหวย ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วถัดกันมาอีกหนึ่งที่ก็คืออาจารย์หมอพรเทพนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดที่สำคัญสำคัญเลยนะคะสามจุดแล้ว ถัดกันมาอีก ถัดมาอีกหนึ่งจุดนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นตรงนี้ ยอดตำราหวยนะคะ ยอดตำราหวย แล้วก็จะมีทิวใบไม้ ชินคองหลอด แจ๋วนะคะ ตรงนี้หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดหมอพรเทพห้าจุดยอดตำราหวยหกจุด สรุปจากสูตรเก่งหวยนะคะ แต่จุดสุดท้ายคือแรมจันทร์ตรงนี้นะคะ จุดสุดท้ายคือแรมจันทร์ตรงนี้ หวังว่าคลิปนี้ก็สิเป็นประโยชน์นะคะ เป็นแนวทางเนาะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะอาอาจสิมักหลักใดหลักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีบางตัวอยู่ในใจ เอฟ ซี ก็สามารถเอาไปจับคู่กันได้นะคะ พินิจพิจารณาเบิ่งแต่อย่าลืมว่าทุกแหล่งที่มาล้วนมีความเสี่ยงนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปนะคะ